บนทางหลวงพิเศษหรือมอเตอร์เวย์ที่รถมักใช้ความเร็วสูงนะครับ หากเกิดอุบัติเหตุนั้น ความรุนแรงก็อาจจะยิ่งสูงขึ้นตามไปด้วย เพื่อความปลอดภัยมีคำแนะนำดังนี้ครับ ผู้ขับขี่ต้องมองเส้นทางข้างหน้าในระยะไกลครับ หากมีรถข้างหน้าขอสัญญาณเข้าทางหลักควรชะลอความเร็วลง และถ้าหากว่าช่องทางขวาว่างก็ควรเปลี่ยนช่องทางเพื่อให้รถที่เข้ามาเข้าทางได้สะดวกและปลอดภัย ขณะขับรถต้องมองเส้นทางของเรา และควรมองกระจกข้าง กระจกมองหลังเป็นระยะระยะเพื่อประเมินสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นล่วงหน้า จะได้ควบคุมรถและตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างถูกวิธีครับ และควรรักษาระยะห่างจากรถคันอื่นให้มากกว่าปกติเพื่อป้องกันเหตุการณ์ฉุกเฉินด้วยนะครับ ที่สำคัญครับไม่ควรเปลี่ยนช่องทางไปมาโดยไม่จำเป็นนะครับ และถ้าหากว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนช่องทางจริง ๆ แล้วก็ควรให้สัญญาณไฟล่วงหน้าก่อนด้วยนะครับ
สนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง